สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาไปเล่นฟาร์มไข่ไก่นำพี่ชายคนไทยนำกันเด้อที่เพิ่นอยู่ฟาร์มไก่เดี๋ยวผมสิพาไปเล่นนำเพิ่นเด้อไปเอาไข่มากิน ไปกันเลย ไปกันเลยครับผม เรากำลังจะไปเที่ยวฟาร์มไข่ไก่กันนะครับ
แต่สีไก่
ซอยสีชมพู
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ ไปเที่ยวหาไอายครับผมหาพี่น้อง
ไปหาหลักไข่เพิ่นไอ้
บรรยากาศตอนเย็นๆครับผมนี่
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเลย
ยังไงอยู่นะคือเก่าเขากำลังเป็นหมาก
ถูกเว้ย
สุดแล้ว
ไป
หุ่นทั้งหุ่นเหลืองอย่างเงี้ยความเกี่ยวกันเลย
ไปไป
อังอยู่
อากาศตอนแรงๆเด้อพี่น้องเด้อนี่อากาศตอนแรงๆตะเวนแดงกำลังคอย พี่น้องทั้งบ้านได้ยังกินแรงเนาะ
อืมไข่ลงไข่ลงไข่เออสีน่ะ
นี่แหละ อืม
โอ้
อันนั้นปัดนั่นเป็นยังเออถึงแล้วครับมาถึงแล้ว
บ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อ
ต้องมัดปลาใช่ไหม
บ่อันแนวเปลี่ยนอยู่ข้างหลังมีอยู่บ่ได้บ่มีเวลาว่างจักเทื่อ
ม่วนไก่โตก่อนเข้าไปเอาอยู่ไส
ถึงแล้วครับผม
ไข่ตก
ไก่ไก่แบบเออหมู่เอามาเอาเนี่ย
เหนียวลูกเก่าอะ
ถึงแล้วครับผมถึงแล้วมาแล้วนะครับนี่
มามา
นี่ครับเบาเบาหนามนคนสระแก้วพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาหาไอ้ไซมายามไอ้ไซเดี๋ยวน้ำชาฝากเด้อ
อืม
เอาตัวนี่รถ
เดี๋ยวใครเดี๋ยวอยู่นั่นละ
อืมเดี๋ยวเอาไข่กัน
มาเบิ่งครับมาเบิ่งเหมือนเอาไข่
เอาไข่
ไปก่อน
มันคือเหมือนแต่
ส่วนเจ๊ใหญ่เพิ่นอยู่พุ่นเด้อพุ่น
มาครับมาเอาไข่มาเอาไข่ไปกินพี่น้อง
เอาไข่ไปกิน เอาสองตั้งไหมพี่ เอายี่สิบแพ็ค
นี่ทั้งว่าสี่สิบ
เอาอันไหนล่ะเอา
เอาอันไม่เด้อพี่ว่าอันไม่ไม่เดี๋ยวมือ
ไข่ขาวด้วยพี่น้องนี่หน่วยใหญ่นี่
ถืออันช่างหนานบ่พี่ อันไม่
นี่นี่
อันมือนี่
นี่นะครับสองตั้งจะกินบ๊อกมัน
มีละไอ้ซิดพี่ผมนี่
อืม
ผมมาเยี่ยมมายามผมประจำมือนี้เอาน้ำชามาฝากเพิ่นอยู่ <laughs> น้ำชาเพิ่นหิวหลายอยู่น้ำชาเดี๋ยวมาจีบน้ำชาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปกินกัน
เอาแก้กลับไปโดนไว้
อืมจับปังทั่วไปแล้ว
เจ๊มาโยงไหม
มามาเดี๋ยวยกให้ไปมันดังมาเยือนเนาะ
เอา
อืม
เอาเดี๋ยวลิ้นชักมาพร้อมบ่
บ่ลิซ่ากันของอาไหม
โอ้
บ่เอาลง
เด้อพี่เด้อพี่บอกใครพี่น้องบอกใครพี่น้องไปกิน
นี่เอามาแล้วเอามาเอามาสองตั้งเอามาแล้ว
ว้ายบ่บอกยกไป
นี่แหล้วมีพี่น้องหลาย ได้มาหาไปมาหาสู่กันเด้ครับ
ไปเอาบักตัวเด้อบุญน่ะ
นั่นน่ะ ทั่วก็มีเด้อ
เป็นปลาเลยนะกินโอ้กินบ่หวานบ่ไหวเราตำกินทุกมื้อหลาย เดี๋ยวเบิ่งเอาเต็มปลาอยู่หั่นเก็บเอาโหระพากะเพราครับสวัสดีพี่น้องมื้อนี้กับพบกับนุ่มหนามอนก้นสะแก้วเสียบ่ได้ไล่สกอตเด้อมื้อนี้บ่ได้ใส่น้องมายาม
อืม อืม ดื่มน้ำชา
เอาแนวแก่มาให้ข้าวจังไดกันเนาะ
อืม ดื่มน้ำชากันจักหน่อย
ตัวกะหวานดีดี
อ่าแซ่บเฉย
มันปีบดมันเลยไหลบด
ของแท้แน่นอนพี่น้อง แซ่บเศร้านี่
อืม
ถามว่าไหวได้บ่เขือเทศแดงแล้วนั่นตำสมไปแล้ว
อาดพูดอะ ผักเพิ่นหลายหลายเด้อพุ่น
เบิ้งอันนี้แก่แล้วเนี่ยใบเนี้ยนี่เอาไปตำกินเนี่ย
พูดอะ
มันที่แก่แล้วนี่ฟักยังไงเลยพี่น้องมาเอาเด้อนี่
อาด
เบิ้งคุณน่ะนี่
หลายคักหลายคัก
หน่วยกับซ้ำแขนมาได้นี่
<laughs>
ขันใส่ขี้ไก่หลายหน่วยซ้ำแขนได้นี่
โอ้จังว่าใหญ่คือคนปลูกเนาะ
โอ้ยเบิ้งคุณน่ะ
อืม
มันกินมาทันแล้วนี่เอาไปสู้พี่สู้น้องกินนี่
อืมใหญ่คือคนปลูกอีหลี
ข้างนอกอีกเด้นั่นน่ะเบิ้งข้างนอก
อืม
ไปเบิ้งข้างนอกแล้วเป็นห้าวอยู่
อืม
เสียดายกับพวกครับไถม้วนเป็นก้อนไปแล้ว
บ่
ไม่เอาเก็บเอาไปกินครับผักกะเพราคุณน่ะผักบุ้งกับมีนี่เด็ดเอาเลยเอาบ่
ใช่ล่ะ บ่มันน้อยอยู่
พูน่ะไปตู้ปลาหนึ่งมันน่ะ
สิเอาอยู่ขึ้นชายบ่
คุณน่ะขึ้นทรายพุ่นน่ะ
เอาบ่
ไปท้ายเบิ้งพุ่นน่ะ
เอาอยู่นี่กะเพรา
ผักบุ้งนี่เก็บเอานี่ไปไว้จะพัดกินนี่
กะเพรานี่ผู้บ่าว
เมื่อกี้ที่
ผู้บ่าว
ทาร้ายมันน่ะด้วยแดงๆเบิ้ง
กะนุย
นี่กำลังกำลังไงเดี๋ยวมันแดงดอกนี่เบิ้งข้างนอก โอ้เนี่ยแหละมันที่ข่าวหนาหนาวแล้วมันเริ่มแก่เลยเพราะใบเริ่มเหลืองแล้วนี่
เบิดหนึ่งเบิดหนึ่ง อืม อืม
ได้ได้กินตลอดแล้วนี่เบิ้ง เนี่ยเบิ้งนั่งนี่แห้งหลายให้นะจังปั่นหนาหันมาน้ำสิ่งหมดอ่ะบุดา
ครับใส่ใส่ใส่ ป๊าดพูดอะ
อืม
ขนาดตายอันนี้ตายอันยาฆ่าหญ้าเด้อนั่นน่ะต้องแก้ฉีดยาฆ่าหญ้าแม่นบ่อ้าย
เออเบิ้ง เบิ้งเลย อืมโอ้เบิ้งฟักนี่เป็นไงเอาไปกินไม่น้องเอ้ยคนไทยบุ้งหวังกันดอกนี่กูกินมาท่านบุญฟักงามๆปลูกเก็บไป
อืม
พัดกินย้ำตอบย้ำเทียงย้ำแรงว่าไป
นี่แหละครับ
เอาไปสู้มูสู้พวกอืม
นี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
ไอ้ซื้อน้ำรถไทยมาเสียบได้นี่เบิ้งมันขึ้นโอ้ยย้อนหลาย
ชีวิต เบิ่งผักชีพุ่น
เอารถไฟมาเสียบมันออกห่าก็เลยมันก็เลยแตก
นี่แหละนี่ ชีวิตอยู่ ต่างแดน
นั่นแล้วกันกินมาท่าน
ไปมาหายามกันเด้
ก็จะลวกใส่ตู้เย็นไว้แล้วจะทอดก่อนน่ะ
ไปมาหายามกันตัว
รุ่นหลังมันบ่ค่อยใหญ่แล้วใหญ่จะ
ใบกะเพราเก็บเอาเด้
พูดอะ
รุ่นแรกนี่
อาดผักเพิ่นหลายหลายเด้อ
บุ้งได้ต้มใส่มาม่ากินเสมอได้นี่
ผักเพิ่นหลายหลาย
อืมเราผ้าเอาไปกินแก้มกินกับอีหยังเอานี่คุณน่ะมันจะออกดอกมันเหรอ ได้ได้พักแล้วมันขึ้นเบิ้ง
พูดอะ
พักอีตูไหมโอ้ยเราจะกิน
อาด
กับอีหยังไว้มันหลายโพด อันนี้เอาไปใส่ไอ้หมูกระทะได้นี่
เนี่ย
แม่นเอาไปโลด
พอได้พี่อย่าเอาหลายเด้อเอาน้อยๆเอาน้อย
โอ้ยเอ้ยเด็ดทิ่มเต็มเลยเบิ่ง
ๆบ่
อืมนู่นน่ะก็จะเอาไปกินใส่เบิด นี่แหละ เอาไปสู้กันกินคนไทยผู้หวังกันดอก
ครับผม
กะเพราน่ะเก็บเอากะเพราน่ะ
มันหลายอืมเอาวะกะเพราเด็ดเอาเดี๋ยวเอาถุงมาใส่ให้
ครับนี้ก่อน ครับบัดนี้สิขอลาอ้ายเพิ่นละเด้อบัดนี้เด้อพี่ของ ยกผักจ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 ก
อืมจบ
จกจก
อืม
ดูนะ
ผัก
พักหลายๆ
บักทั่วบักหยังก็ว่าไปมีหลายอยู่ครับเก็บให้น้องให้นุ่งไป
อืมบักตัว ครับผม
อืม
ขอบคุณหลายๆ
เงี้ยนกล่องเข้าไป
อืม
โอ้ย
อ่าบอกนี่ต้องจังซี่ตัวตากล้องอ่ะเออ
อืม
โอ้ย
อันน่ะ
หลายหลาย
บอกผัก
เอ้ยบักทั่วบักทั่ว
อืม อืม
เออ
ได้ละอันนี้ก็ได้ละคน
ตังโอ
เจ้ากับเบิ้งนั่นเป็นหยังนั่นน่ะ
เบิ่งเป็นล้านเลย อืม
บอกกล้องบ่เอียง
โอเค
เออนี่แหละคนเบิ่งเป็นล้านอยู่
เงี้ยงมาเลยครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผม
อืม ครับผมไปไปไปโชคดีให้ปังๆเด้อเพจเปิด
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าจะมา
ฝากเพจ
อืม
หาใหม่
ฝากเพจฝากเพจ
ฝากเพจอันยองวังโปนเด้ออืม
ฝากเพจเพิ่นแน่นี่ ฝากเพจอ้ายเพิ่นนำ
หนุ่มหนามนคนสะแก้วเสือลายสกอนล่ะมื้อนี้ไม่ได้ใส่ครับ
ผมครับผมบ๊ายบาย
ไปโชคดีน้อง มากับคนดังมื้อนี้
<laughs>